แล้วนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง POND Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำผักดองอีสานค่ะ หรือส้มผักนั่นส้มผักนะคะ มื้อนี้เฮาสิใส่นะคะ กะหล่ำนะคะแล้วก็ต้นหอม อันนี้เฮาล้างแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเฮาเริ่มลงมือเฮ็ดเลยนะคะ ก็ มือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มผักแบบ บ้านๆค่ะ แบบอีสาน ถ้าหากว่าอยากจะกินเลยนะคะ ก็ นำผักเนี่ยไปผึ่งแดดสักชั่วโมง แต่ว่าคือว่าแล้วเฮาบ่มีแดดเฮาก็ บ่เป็นหยังใส่ เกลือคั้นได้เลยนะคะ เยอะนิดนึง สูตรนี้นะคะสามารถคั้นเช้ากิน แลงได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ใส่เกลือ เยอะนิดนึงค่ะ ใส่เกลือนะคะใส่เยอะนิดนึง แล้วก็คั้นนะคะ คั้นเอาน้ำ ที่มันเหม็นเขียวของผักอะค่ะออกมาให้มันสลด สูตรนี้นะคะ รับรองแซ่บ สูตรแบบบ้านๆเรา คั่นให้ผักสลดนะคะ สูตรนี้นะคะ รับรองแซ่บเพราะว่าที่เด็ดของมันอยู่ที่กัน ใส่น้ำเข้ามาหรือว่าน้ำซาวข้าวนะคะ คนอีสานเขาก็จะชอบ คั้นผักดองแล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวนะคะ เพราะว่าสูตรนี้สามารถ กินได้ทั้งตัว ผักแล้วก็ตัวน้ำเลยนะคะ เมื่อคั้นเข้า กันพอดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ผักเข้ากับสีสลด ใส่สองมือเลย ทั้งภาษาไทยแล้วก็ ภาษาอีสานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เข้ากับสี เอาออกมา เอาสีล้างน้ำนะคะล้างจากสองน้ำ ล้างน้ำ ล้างน้ำที่มันแบบที่เขาคั้นเมื่อกี้ค่ะที่มัน น้ำผัก มันจะได้ บ่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ โอเค ล้างน้ำมันเหม็นเขียว เสร็จแล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะ เป็นก้นน้ำเขียวๆมันสิเบิดแต่ว่าน้ำเขียวก็เริ่มหมดละ ล้างเสร็จแล้วนะคะ สองน้ำพอจ้ะ สองน้ำพอนะคะ เอาลืมแค่ทีเสร็จแล้วนะคะเขาสิใส่เกลืออีกรอบนึงเพราะว่าเมื่อกี้เขาล้างออกไปมันกับความเค็มเกลือไปนิดนึงเนาะ ใส่เกลือไปจากสอง ช้อน เสร็จแล้วนะคะใส่ผงนัวไปนิดนึงจ้ะ สูตรนี้รับรองแซ่บจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย นิดนึง ขยำค่ะ ให้เข้ากัน สูตรนี้รับรองอร่อย สูตรนี้รับประกันความแซ่บค่ะ กินกับ น้ำพริกปลาทูป่นปลา แซ่บคักค่ะ สูตรเด็ดของเรา เสร็จแล้วนะคะ ที่เด็ดของเรา สูตรเด็ดของเฮา น้ำซาวข้าวหรือน้ำหม่าข้าวของภาคอีสานค่ะ สูตรนี้สามารถซดน้ำทึ่งน้ำผักดองแล้วก็ผักหลองได้เลยนะคะ ใส่ลงไปหมักจ้ะ น้ำซาวข้าวนะคะ นี่ค่ะ รับรองหอมอร่อย สูตรนี้รับประกันความอร่อยค่ะ เพราะเป็นสูตรของอีสานแท้ๆ ชูรสใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่น้ำตาลใส่ไปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็นำใส่ กระปุก ฝาปิดทิ้งเอาไว้ สักหนึ่งคืนก็ได้ หรือไม่ก็ สามารถที่จะ ทานได้เลยทำเช้าแล้วก็ทานเย็นนี่ก็คือเอากระปุกที่เราใส่ผักดองของเราเนี่ยค่ะ ไปตากแดดไว้สัก 2-3 ชั่วโมง ตอนเย็นก็สามารถทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มผักอีสานหรือผักดองอีสานจ้า ผักดองแซ่บๆกะหล่ำต้นหอมจ้า ลองทำดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ